ถามไถ่กันเกิดขึ้นโดยที่ไม่ใช้คำพูดนะใช้ ระบบส่ายหัวนะครับ
อาจารย์เขียนสบู่สามกล่องเอารวมกัน
<laughs> เราจะ นำเสนอ <laughs> ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่าวันนี้ การทำธุรกิจหมอเสงนี่มันยากลำบากขนาดไหนครับ แต่คำว่ายากลำบากวันนี้ ไม่เคยมีใครครับบ่นว่าลำบากเลยแต่มีแต่หน้าไม่ค่อยสบายใจนะ แต่ละคนหน้าเข้ามาหากันนี่ ดูนะดูแต่ละคนนี่ยิ้มหน่อยนะครับ ทางโน้นก็ แบบหน้าเคร่งเครียดนะฮะน้องเมย์ พี่สืบนี่นั่งคนละมุมนะครับ
ก็ที่ มันไม่มีแล้วนะมันก็มีตัวที่มันไม่ชัดนี่แหละที่เขาทำวันนี้เขาก็ส่งกับอาจารย์อยู่ว่ามันไม่ชัดก็เอามาให้แล้ว
นี่คือหมอเสง
เออ หนักแล้วนะปล่อยไว้
เนี่ยครับเห็นไหมครับ เนี่ย ของพี่สุภกิจนี่วันนี้ส่งกันเยอะเลย <laughs> ดูหน้านะ ดูหน้าครับโอเคยิ้มได้โอเคเลยครับได้ยิ้มได้แล้วนะครับ นะวันนี้เงินออกนะครับวันนี้เงินออกกันลืมๆนะแต่ละคนนะ ไม่เยอะนะครับวันละพันนะแต่ถ้าเกินเราจะคืนบริษัทนะครับถ้าเกิน
ได้ตั้ง1,000
วันนี้ได้1,000เพราะว่าเราไม่ได้เอาเยอะ ไม่ได้เอาเยอะ
เอา
ดูคุณวุฒิสุดยอดนะครับ
อาจารย์ธนกร
แต่ละคนนะครับวันนี้เงินเดือนออกนะครับ เงินเดือนออกเงินเดือนออก
มันรวมกัน คือมันเป็นเอาใหม่เอาเก่าอาจารย์จัดรวมกันใส่เลย
โอเคนะครับก็ถูกใจก็ กดไลค์กดแชร์
ไม่มีใช่ไหม
นะ ติดตามด้วยนะครับ ถ้ามี เรื่องราวดีๆนะครับโอ้ทางมุมนี้ถ้ามีเรื่องราวดีๆนะครับเราจะ ลง คลิปนะให้ทุกท่านได้ติดตามนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คนที่กดไลค์กดแชร์ติดตามขอให้ สุขภาพแข็งแรงนะร่ำรวยกันทุกคนนะครับถูกหวยทุกวันทุกงวดนะครับสวัสดีครับ